สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่สุขคนเนาะค่ะ วันนี้ก็อยู่กับลูกๆตามเคย อยู่กับลูกๆตามเคยเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสนใจลูกข่อยก็ สอบถามได้เด้อพี่น้อง นี่ ไหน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 อย่าออกนะลูกนะ นี่แหละพี่น้อง เอาไว้ในกระมัง พาเพิ่นออกมาเล่น เพิ่นก็พากันเล่นทึมทึยทึมทึยอยู่นี่แหละสนใจเอ้ยอย่าอย่าอย่าเก่งนะลูกนะอย่าเก่งค่ะ อย่าเก่งอย่าเก่งอย่าเก่ง อย่าเก่งให้มากอย่าเก่งอย่าเก่ง แข็งแรงพี่น้อง แต่สิปีนออก แน่แน่ ไอ้ยายย ไอ้ยายย เบิ่งกันหน้าแม่ตีคนกันหน้า เป็นอย่างจะบ่เบิ่งแท้เฮ้อ หืม มันเป็นจังใดมันเป็นจังใด เอ้อ ยืนเธอเลยเลยอ่ะ เฮ้ยเก่งจังเลยลูก หนูเก่งจังเลยอ่ะ เก่งจังเลยยืนให้มามีถ่ายน่ะ หนูร้อนเหรอ อุ้ยหนูก็เก่ง เก่งจังเลยยืนให้มามีถ่าย ยืนให้มามีถ่ายรูปเลย เก่งจังเลยค่ะเอ้ย นี่ก็ยืน เอ้ย ยืนให้แม่ถ่าย ถ่ายรูป นี่หมายไปเอาพัดลมมา เอาตัวนี้ไปตั้งไว้พุ่นไปแล้วก็พัดลม เป่า พี่ เอาตัวนี้ไปตั้งไว้พุ่นเอาพัดลมเป่า แล้วเปิดพัดลมใส่ เก่งจังเลย เก่งจังเลยยืนอีกแล้วยืนโชว์มามีอีกแล้ว เอาหัวอาหารกับน้ำไปให้โอ้ออกแล้วใช่ไหม อย่าออกไปลูกอย่าออกไป อย่าออกไปข้างนอกโอ้ยหนูเก่งจังเลยนะดูกินข้าวสิกินใหญ่เลยลูกอะ กินใหญ่เลยลูกแม่ อย่าออกไปนะยายหมายตีนะลูกนะ หนูเก่งจังเลยนะชอบกินค่ะ อันนี้หนูก็ชอบยืนค่ะยืนแอบดูยายไหมว่ายายไหมจะเห็นไหมเนาะหนูจะกระโดดออกอันนี้ก็กินอะไรคะ กินอะไรไม่ต้องไปยืนไม่ต้องไปยืนไม่ต้องไปชะเง้อเลย เจ้านี้ก็กินใหญ่เลยอ่ะกินใหญ่เลย กินที่ทุกทุยเลยอ่ะ กินที่ทุกทุยเลยเจ้านี้ก็เฮ้ยหนูเฉยไหมคะไม่ต้องไม่ต้องมาหาคุณแม่ ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องมาหาคุณแม่อ่ะยืนใหญ่เลย พวกนี้ก็นอน เฮียชอบกล้องค่ะคุณแม่ค่ะ ชอบมาหาคุณแม่ค่ะ อุ้ยอ่ะ อุ้ยเขาทำอะไรกันวะเขาทำอะไรกันนะอุ้ย ยืนให้คุณแม่ดูเลย ไม่ต้องออกไปนะยายหมายเห็นนะยายหมายเห็นนะ ยายหมายเห็นอยู่นะ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย ยายหมายเห็นหนูอยู่นะคะ ไอ้ยายยายไอ้ยายยาย ไอ้ยายยาย
เขาโค้งขึ้นนะ
เอือเอือเอือ เอือเอือเอือ หนูกินตรงนี้ลูกกินตรงนี้ หนูสวยไหมคะ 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 เฮ้ย ตัวนี้ชอบยืน เฮ้ยแหละยืนดูยืนชะเง้อดูจะออกทางไหนดี จะออกทางไหนดี เอ้าเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว ตอดปากแก้เดี๋ยวหนูก็ตกใจน่ะหนูก็ตกใจนะคุณแม่ค่ะหนูก็ตกใจค่ะ หนูตกใจค่ะคุณแม่ค่ะหนูตาแดง หนูเป็นไรลูก หนูตกใจเหรอ หนูตกใจใช่ไหม ตกใจพี่น้องนางต้องมองแตงแมง ตกใจใช่ไหม เป็นยังไงลูกเอ้ย โอ้ยจะทุกทุยให้ไม่อยู่ละ ตกใจพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ